นิทานเรื่อง ฟ้ากับเหว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีบ้านไม้สองหลัง ตั้งอยู่ติดกันมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่า ผู้คนในหมู่บ้านมักเรียกบ้านสองหลังนั้นว่า บ้านฟ้ากับบ้านเหว ไม่ใช่เพราะฐานะ แต่เพราะเด็กผู้หญิงสองคนที่เติบโตขึ้นมาภายในบ้านนั้น แตกต่างกันราวฟ้ากับเหวจริงๆ เด็กหญิงคนแรกชื่อพิมพ์ ผิวขาว ใบหน้าหวาน ดวงตาใส ไม่ว่าจะยิ้มหรือนิ่ง ก็มีคนมอง ตั้งแต่ยังเล็ก พิมพ์ก็เป็นที่เอ็นดูของผู้ใหญ่ ใครเห็นก็พูดเหมือนกัน โตขึ้นต้องสวยแน่ๆ อีกคนชื่อเดือน เด็กหญิงรูปร่างอ้วน ผิวคล้ำ ผมหยิกฟู ใบหน้าไม่เข้ารูป ตั้งแต่จำความได้ เดือนก็รู้จักคำว่า อ้วน ดำ ขี้เหร่ ก่อนรู้จักคำว่าสวย ทั้งสองเกิดปีเดียวกัน เข้าโรงเรียนพร้อมกัน เดินผ่านตรอกดินแดงสายเดียวกันทุกเช้า นั่งโต๊ะเรียนแถวเดียวกัน และฟังเสียงล้อเลียนคนละแบบ พิมพ์ถูกเรียกว่า คนสวยห้องเรา นางฟ้าของโรงเรียน ส่วนเดือนถูกเรียกว่า ลูกช้าง อีอ้วนดำ อีตุ่มเดินได้ ตอนแรกเดือนยังไม่เข้าใจ เธอคิดว่าเป็นเรื่องตลก แต่พอคำเหล่านั้นดังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกวัน ทุกปี มันก็เริ่มฝังอยู่ในใจ ลึกกว่าที่ใครคิด เดือนเริ่มมองพิมพ์มากขึ้น ไม่ใช่ในฐานะเพื่อนบ้าน แต่ในฐานะคนที่ได้ทุกอย่าง โดยไม่ต้องพยายาม พิมพ์เรียนเก่ง ยกมือตอบคำถามก็ถูก ครูชม เพื่อนๆปรบมือ เดือนก็พยายาม เธออ่านหนังสือจนดึก ท่องจนปากแห้ง แต่เวลาสอบ คะแนนของเธอมักจะต่ำกว่าพิมพ์เสมอ ไม่มากก็น้อย แต่ก็แพ้ พอมีการประกวดร้องเพลง พิมพ์ได้เป็นตัวแทน แม้เดือนจะฝึกร้องทุกคืน แต่ครูก็พูดเพียงว่า เสียงยังไม่เหมาะ แข่งวาดรูป แข่งกีฬา แข่งทำกิจกรรม ผลลัพธ์เหมือนเดิมทุกครั้ง เดือนแพ้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากเด็กที่แค่น้อยใจ กลายเป็นเด็กที่เริ่มเกลียดโดยไม่รู้ตัว พิมพ์ไม่เคยรู้เลยว่า รอยยิ้มที่เธอมอบให้ กลับกลายเป็นมีดในใจของเดือน พิมพ์ยังชวนเดือนเล่น ชวนทำการบ้าน ชวนเดินกลับบ้านด้วยกัน เหมือนเดิมทุกวัน แต่เดือนเริ่มตอบสั้นลง เริ่มเงียบ เริ่มมองพิมพ์ด้วยสายตาแข็งๆ และเริ่มคิดในใจว่า สักวันฉันต้องเหนือกว่าเธอให้ได้ ยิ่งโตการแข่งขันในใจเดือนก็ยิ่งรุนแรงขึ้น พิมพ์เริ่มสวยขึ้นตามวัย มีคนมาจีบ มีคนช่วยถือกระเป๋า มีคนปกป้อง เดือนเริ่มลดน้ำหนักจริงจัง อดอาหาร ออกกำลังกายอย่างหนัก ทั้งที่ร่างกายยังไม่พร้อม เธอไม่ได้ทำเพื่อสุขภาพ แต่ทำเพื่อเอาชนะ พอเห็นพิมพ์ได้รางวัล เดือนก็เจ็บใจ เหมือนแพ้ศึกที่ไม่มีใครรู้ว่ากำลังแข่ง พอพิมพ์ได้คำชม เดือนก็ย้อนมองตัวเองด้วยความรังเกียจ ทำไมฉันต้องเกิดมาแบบนี้ ทำไมฟ้าต้องเลือกเธอ วันหนึ่ง โรงเรียนจัดประกวดดาวเดือน เพื่อนๆโหวตพิมพ์แทบเป็นเอกฉันท์ ชื่อของพิมพ์ถูกเรียก เสียงปรบมือดังลั่น เดือนยืนอยู่ท้ายห้อง มือกำแน่น หัวใจสั่น น้ำตาไม่ไหล แต่ข้างในพังยับเยิน คืนนั้นเดือนกลับบ้าน ทุบกระจก ร้องไห้คนเดียว แล้วพูดกับเงาตัวเองว่า ถ้าฉันไม่สวย ฉันก็ต้องเก่งกว่า รวยกว่า เหนือกว่าเธอให้ได้พิมพ์ หลังจบมัธยม พิมพ์เลือกเรียนสายที่เธอรัก ชีวิตเรียบง่าย มีเพื่อน มีรอยยิ้ม ส่วนเดือนเลือกเส้นทางที่เร็วกว่า ทำงานหนัก แข่งขันทุกอย่าง ไม่สนใจความสุข สนใจแค่ผลลัพธ์ เดือนประสบความสำเร็จอย่างเร็ว มีเงิน มีตำแหน่ง แต่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ เพราะเธอไม่เคยเห็นใครเป็นเพื่อน มีแต่คู่แข่ง หลายปีผ่านไป หมู่บ้านเก่าแทบไม่เปลี่ยน แต่คนเปลี่ยน พิมพ์กลับมาเยี่ยมบ้าน เรียบง่าย อบอุ่น มีครอบครัวเล็กๆ เดือนกลับมาพร้อมรถหรู เสื้อผ้าหรู แต่หัวใจว่างเปล่า ทั้งสองสบตากัน เงียบ ไม่มีคำพูด ไม่มีคำทักทาย คืนหนึ่ง เดือนนั่งมองกระจก เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้ทุกอย่าง ยกเว้นความสุข เธอถามตัวเองเบาๆ แล้วฉันชนะใคร นิทานเรื่องนี้มีคติสอนใจว่า บางคนไม่ได้แพ้เพราะไม่เก่ง แต่แพ้เพราะเอาชีวิตตัวเองไปแข่งในสนามที่ไม่เคยมีคู่ต่อสู้หรือมีเส้นชัย และความอิจฉาไม่เคยทำให้ใครสูงขึ้น มีแต่มันจะค่อยๆดึงเราให้ต่ำลงโดยไม่รู้ตัว